คิดถึงสุดยอดตำนานเพลงแปลง บุญธรรม พระประโทน เมื่อพูดถึงเพลงแปลงในบ้านเรา ชื่อนักร้องอันดับต้นๆคนหนึ่งที่หลายคนต้องคิดถึงก็คือบุญธรรม พระประโทน
ซุป หน่อไม้ ฉัน คุณค่าของมันน่ากิน
บุญธรรมพระประโทนมีชื่อจริงว่านายบุญธรรมสงประชากำเนิดที่วัดไร่ขิงอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมขณะเกิดสงครามโลกครั้งที่สองพอดีบุญธรรมพระประโทนมีพี่น้องทั้งหมดสองคนตัวเขาเองเป็นคนสุดท้องและเป็นลูกชายโทนจบการศึกษาขั้นสูงสุดชั้นมศสามจากโรงเรียนวัดไร่ขิงหลังจบการศึกษาเมื่ออายุประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า ปีบุญธรรมก็ได้บรรพชาเป็นสามเณรที่วัดไร่ขิงต่อมาได้ไปอยู่ที่วัดวิเศษการเพื่อศึกษาภาษาบาลีที่วัดมหาธาตุในกรุงเทพมหานครจากนั้นก็ได้ย้ายไปอยู่ที่วัดประยูรวงศ์เพื่อเทศนาสั่งสอนธรรมอย่างเดียวจึงทำให้ต้องเลิกเรียนหนังสือไปชั่วขณะบุญธรรมพระประโทนเป็นลูกศิษย์ของพระครูสุพจน์คงเวียนธรรมหรือแพรเยื่อไม้ผู้ประพันธ์นวนิยายเรื่องหลวงตาช่วงที่ได้เป็นลูกศิษย์ของพระครูนักเขียนนี้เองที่สามเณรน้อยบุญธรรมได้เริ่มหัดเทศกันมหาพลกันกุมารและกันมัสสีจนกระทั่งเป็นที่นับถือของญาติโยมตลอดจนลูกศิษย์ลูกหามากมายเพราะถือกันว่าสามเณรรูปนี้เทศได้เหมือนท่านปัญญานันทภิกขุต่อมาเณรน้อยบุญธรรมได้ย้ายมาจำวัดอยู่ที่วัดช่องลมจังหวัดสมุทรสาครเพื่อหวนมาศึกษาภาษาบาลีจนสอบได้นักธรรมตรีนักธรรมโทนักธรรมเอกและปริญญาสามประโยคบวชเณรจนกระทั่งอายุยี่สิบปีจึงลาสิกขาออกมาเป็นฆราวาสหนึ่งเดือนเพื่อที่จะเตรียมตัวบวชเป็นพระพระมหาบุญธรรมบวชเป็นพระยาวนานร่วมสิบห้าปีแต่ในที่สุดก็ตัดสินใจสึกเพราะร้อนผ้าเหลืองเนื่องจากสีกาเป็นเหตุตอนนั้นอายุได้ยี่สิบหกปีพอดีหลังจากลาสิกขาออกมาแล้วบุญธรรมพระประโทนก็ตัดสินใจไปสมัครเป็นทหารเกณฑ์ที่กรมอากาศโยธินโดยยอมเป็นทหารเกณฑ์ที่อายุมากที่สุดในรุ่นเพราะอยากจะลิ้มรสชีวิตที่ยากลำบากดูบ้างหลังจากที่สบายมานับสิบปีด้วยความที่ทิดบุญธรรมเป็นคนมีอารมณ์ขันและมีพรสวรรค์ในการร้องเพลงจึงมักจะได้เล่นดนตรีและร้องเพลงกับวงดนตรีของทหารอยู่เสมอๆจนกระทั่งพันอากาศเอกหญิงประชุมพุ่มสิริผู้ร้องเพลงลุ่มเจ้าพระยาได้เห็นแววจึงมาชักชวนให้เขาไปอยู่ด้วยที่วงดุริยางค์ทหารอากาศแต่ว่ากันว่าเขาได้รับการกีดกันจากนักแต่งเพลงคนหนึ่งจนมาวันหนึ่งผู้บังคับบัญชาคือคุณบุญชูจันทรุเบกขาได้เห็นความสามารถของพลทหารบุญธรรมจึงเรียกให้ไปช่วยร้องเพลงและเป็นพิธีกรให้กับงานวงดนตรีทหารทุกครั้งและท่านก็พูดอยู่เสมอว่าถ้าผมไม่ตายไปเสียก่อนจะรอดูความสำเร็จของเด็กคนนี้บุญธรรมพระประโทนให้สัมภาษณ์ว่าเขาเคยเกือบจะได้ชื่อว่าพี่ไม้ลูกละโวเพราะมีโอกาสจะได้เล่นหนังของท่านมุ้ยแต่ทว่ามีเหตุขัดข้องบางประการทำให้ต้องมีอันเลิกล้มไป ทิดบุญธรรมจึงหันมาเป็นนักร้องให้กับวงดุริยางค์ทหารอากาศแทนและในขณะนั้นพันอากาศเอกหญิงประชุมพุ่มสิริก็ได้ตั้งชื่อนักร้องให้เขาเป็นบุญธรรมพระประโทนเพื่อให้ใช้ในการร้องเพลงประจำวงดยทอหรือดุริยางค์ทหารอากาศเมื่อชั่วโมงบินในการร้องเพลงของเขามากขึ้นบุญธรรมพระประโทนจึงเริ่มหัดแปลงเพลงเช่นเพลงยิ้มแป้นก็แปลงเป็นยิ้มแฉ่งนางใจแปลงเป็นนางโสมและได้มาร้องเพลงประจำที่ห้องอาหารเมรีโดยการชักนำของคุณสุวรรณทองพันธ์ส่วนสาเหตุที่เขาหันมาแปลงเพลงนั้นเพราะเขามีโอกาสได้ศึกษาเพลงแปลงของบรมครูเพลงแปลงที่ชื่อครูนครมังคลายนจนกระทั่งสามารถแปลงเพลงน้ำค้างเดือนหกของสุรพลสมบัติเจริญ
น้ำค้างเดือนหกตกแล้วน้องเอ๋ยน้องแก้วเจ้าไม่หนาวบ้างหรือไร
เป็นเพลงน้ำก๊อกได้
น้ำก๊อกที่หยดจากแป๊บแล้วใครเล่าแอบมาถอดเอาแป๊บของฉันไป
แววความเป็นนักร้องของเขาเริ่มส่องประกายในขณะที่เป็นนักร้องประจำอยู่ที่ห้องอาหารเมรีซึ่งในขณะนั้นมีแฟนเพลงประจำคือธรรมนูญปุงคานนท์ผู้เป็นสามีของพันอากาศเอกหญิงประชุมพุ่มสิริคุณธรรมนูญได้ชักชวนให้บุญธรรมไปร้องเพลงประจำที่ห้องอาหารบินลาที่นี่เองหลังจากที่เขาร้องเพลงอยู่ได้ประมาณปีเศษๆจึงมีโอกาสได้พบกับปิยะตระกูลราชพระเอกชื่อดังการเจอกันกับพระเอกดังนี้เองที่ทำให้เขามีโอกาสทำเทปและทำให้บุญธรรมพระประโทนโด่งดังกลายเป็นตำนานในเวลาต่อมาจุดนี้บุญธรรมพระประโทนเผยว่าพอคุณปิยะเห็นผมร้องเพลงแปลงเท่านั้นก็บอกว่าเงินทั้งนั้นเขาก็เลยชวนผมไปทำเทปแต่ว่าตอนแรกผมไม่ยอมเพราะอะไรเพราะผมกลัวติดคุกเพลงและทำนองเพลงที่ผมเอามาแปลงนั้นเขามีลิขสิทธิ์กันทั้งนั้นต่อมาหลังจากที่ถูกโอ้โลมปฏิโลมถูกชักชวนโน้มน้าวพระเอกชื่อดังก็บอกผมว่าไม่เป็นไรทำเทปได้เพราะแอดคาราบาวเขาอนุญาตแล้วผมก็เลยทำเพลงชุดทอทหารอดนมซึ่งเป็นเพลงแปลงมาจากเพลงทอทหารอดทน
ทอทหารอดนมทอทหารอดนมถ้าทอทหารไม่มีสามห้าดีกรีจะขายได้กี่กลม
ตอนที่ทำเทปชุดแรกนั้นผมอายุได้ประมาณ สี่สิบห้า สี่สิบหก แล้วขอบอกตรงนี้เลยว่าผมไม่ใช่คนแรกที่แปลงเพลงแต่ผมเป็นคนแรกที่เอาเพลงแปลงมาร้องเพลงอัดเทปขายพอเพลงชุดทอทหารอดนมออกมามันก็ได้ผลดีทุกแผงเปิดกันกระหึ่มตอนนั้นผมสังกัดบริษัทโอเชียนได้ค่าร้องชุดนี้มาทั้งหมด ห้าแสน บาทต่อมาจึงทำสัญญากับบริษัทเสียงทอง ห้า ปีทำเทปชุด ห้าแปดห้า ออกมาและก็มีชุดตามมาอีกผลงานที่ได้รับความนิยมที่ติดตามออกมาในเวลาต่อมาก็คือชุดไอ้เข่งขี้คุยซึ่งแปลงมาจากเพลงไอ้โข่งของคนด่านเกวียนและมีเพลงดังๆเช่นซุปหน่อไม้แปลงมาจากเพลงดอกไม้ให้คุณของแจ้ดนุพลแก้วการ
ขอซุปหน่อไม้ฉัน คุณค่าของมันน่ากิน จะ อยู่แห่งไหน จะใกล้ จะไกล ฝันใฝ่ ทวิน เพราะว่าอาหารซุปหน่อไม้ หลากหลายด้วยวิตามิน ไม่ว่าใครที่ไหนก็กินไม่ว่าใครที่ไหนก็กินตั้งแต่อุบลจนยันสุรินทร์
จากจุดเริ่มต้นที่โดนพระเอกดังชวนให้ทำเทป กลายเป็นว่าต่อมาบุญธรรมพระประโทนก็เป็นนักร้องเพลงแปลงชื่อดัง และมีผลงานที่ได้รับความนิยมมากมาย และได้ร่วมงานกับค่ายเทปต่างๆ เช่น ค่ายนิธิทัศน์ ซึ่งมีชุดเมกาเด้งเป็นต้น เชื่อว่าแฟนเพลงยุคนั้นคงจดจำบรรยากาศที่เพลงของบุญธรรมพระประโทนโด่งดังได้ดีนะครับ ทุกแผงเทปตามสถานีวิทยุก็เปิดเพลงของบุญธรรมพระประโทน ถือได้ว่าท่านคือนักเพลงคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จและสร้างตำนานเพลงแปลงไว้ในวงการเพลงบ้านเราอย่างสวยงาม
ช่างสุขใจยามเที่ยวไปแดนไกลทุกแห่ง ลิ้วลมแรงแสงฟ้าแสงซ้ายว่องไวเหลือขนา ขับกินลมนั่งชื่นชมโคตรเขาแนวป่า สุขหนักหนาปานดังพายุขับสุบรุกินลม ซ่อมเกือบแสนเจอรถอีแตนตัดหน้า ซ้ายรถไถนา ว่ารถบรรทุกน้ำอัดลม เบรกถลำตำเข้าไปในร้านข้าวต้ม คันเร่งมันจม ผมดันนึกว่ามันเป็นเบรก
ราวๆปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด บุญธรรมพระประโทน ล้มป่วยเป็นโรคหัวใจโต อาการไม่ค่อยสู้ดีนัก ต้องพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลภูมิพลเป็นเดือนๆ โดยก่อนจะเข้าไปรักษาตัว เขาได้ฝากผลงานเพลงแปลงไว้หนึ่งชุด คือชุดโจ๊ก เก้าห้า ฮาตลอด ปรากฏว่าแฟนเพลงนิยมชมชอบงานเพลงชุดนี้มาก ยอดขายทะลุทะลวง จนเขาต้องลุกจากเตียงคนไข้มาผลิตผลงานเพลงแปลงตามมาอีกชุดหนึ่ง คือชุดโจ๊ก เก้าหก ตลกทุกเพลง แฟนเพลงก็ตอบรับดีเช่นเคย สิ่งนี้เองกลายเป็นยาขนานเอก ทำให้บุญธรรมพระประโทนที่ป่วยอยู่หายวันหายคืน จนฟื้นฟูร่างกายคืนสู่สภาพเดิม และสามารถสร้างสรรค์งานเพลงชุดใหม่ออกมาอีกชุดหนึ่ง คือชุดมนรักลูกครึ่ง ซึ่งเป็นเพลงแปลงจากเพลงมนรักลูกทุ่งนั่นเอง จากนั้นบุญธรรมพระประโทนก็ได้บวชบำเพ็ญกุศลที่วัดปริวาสย่านถนนตกเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน ปี สองพัน ห้าร้อยสามสิบแปด อย่างไรก็ตามเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ก็มีข่าวเศร้าว่าบุญธรรม พระประโทนเสียชีวิตด้วยโรคร้ายในวัย ห้าสิบเจ็ด ปี ปิดตำนานเจ้าพ่อเพลงแปลงของเมืองไทย ขอขอบคุณข้อมูลอ้างอิงจากนิตยสารคู่สร้างคู่สม โดยคุณชงโคใบบาง ขอบคุณภาพประกอบจาก เฟซบุ๊ก คุณณัฐสารอัลเทอร์ ขอบคุณมากครับ